เออขอโทษนะครับ พอดีผมมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปคนแปลกหน้าเงี้ยเห็นว่าแบบผมการแต่งตัวเท่มากเลยผมขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้
ครับ
ถ่ายลง TikTok
ใช่ครับเขาไปลง TikTok นะครับ
คุณคุณน่ะ
น้องลองเออยกแขนนะใส่ ขอนะครับหนึ่งสองสาม คือแบบเอาแขนเท้าเนี้ยไว้เออ ลงมาหน่อยลงมาหน่อย โอเคโอเค อันนี้ก็จับเอามือวางไว้โอเค แล้วขาแบบว่า ขาไขว้กันอะไรอย่างเงี้ยขอนะครับหนึ่งสองสาม
You're so hypnotizing. Could you be the devil? Could you be an angel?
ลองดู
You're
น้องชื่ออะไรนะ
พิมพ์ค่ะ
พิมพ์อ๋อโอเคยินดีที่ได้รู้จักครับน้อง